ใช้เทคนิคบัลเล่เข้ามาช่วยได้ up heel heel บ้างสลับกัน มันเหมือนไบโพล่าเกินเนอะ
หรือ จริงอะ เรียนรู้เร็วมากเลยอะ
ดีไม่
เรายังเดินถูกอยู่หรือเปล่า
นิ้วเท้าต้องไม่หงิก
ถ้ารู้สึกสบายมันยังไม่สวยนะคะ
โอ้แม่เจ้า ดูนะคะก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าจะทำได้หรือเปล่า
วันนี้นะครับเราจะมา how to ให้น้องมารีมาแก้เฟรมคืนจากปีที่แล้ว
เรื่องแรก
เรื่อง
แขน
แขนหุ่นยนต์เหลือเกิน
<laughs> ที่สุดแล้วก็นิ้วมือเนาะพอถึงเวลาเกรงนิ้วชี้นะคะชี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลย
นิ้วมืออะ
จริง
ใช่
จะแก้ยังไงดี
อ่ะอันดับแรกเรื่องนิ้วก่อน
ค่ะ
ขออนุญาต เราแบบ relax เนาะเราอาจจะเพิ่มในการที่เราอ่ะไม่ได้ work กับนิ้วบ่อยนิ้วชี้นิ้วเดียวที่มันขึ้นมานิ้วก้อยไม่เอาเห็นไหม แล้วก็เอานิ้วชี้หนึ่งนิ้วสามนิ้วติดกันใช้เทคนิคบัลเล่เข้ามาช่วยได้เขาเรียกว่าแบบเนี่ยมือ port de bras บัลเล่เนี่ยเบาๆอย่างเงี้ยเห็นไหมในลองลูบที่สะโพกแล้วเท้าสะเอว จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยคือสวย
ยังต้องฝึกอีกเพราะน้องน่าจะไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรคะแบบ
แบบใช่
มันดูแข็งมากเลยอ่ะ
หนูเป็นคนที่แบบไม่รำไทยไม่แบบบัลเล่ไม่อะไรเลย
นั่นไง
นี่เป็นไงมาริมา นี่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ยอมรับค่ะ
แล้วแขน
แล้วยิ่งใส่เล็บทำเล็บยิ่งเห็นชัด
แขนเด้งออกอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เคยจับให้เรานะมันต้องยังไงเข้า
ใช่
ใช่ไหม
ให้ผู้ปาลอง
อ่ะ เนี้ยค่ะปกติแล้วเมื่อกี้มันอยู่แค่ประมาณ 5% น้องครูมันก็แบบแตกต่าง
เห็น
ข้อศอกอ่ะเนี่ยน้องจะเปิดออกเห็นไหมคะช่วงแขนมันต้องเข้าถูกต้อง
เนี่ยแค่นี้ฉันเปลี่ยนเลยนะลายเส้นสวย
เนี่ยแค่นี้เอง แค่แกว่งแกว่ง
นิ้ว
ช่วงตั้งแต่ข้อศอกตรงนี้ไปจนถึงนิ้ว
ดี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 ทำดี
ตุ๊กตาไขลานนะคะโอเคค่อยๆแกว่ง
แล้วก็สวิง เบาๆเบาๆ
เห็นไหม
เบาๆไหนลองแบบ up heel heel บ้างสลับกันไวเวท เนี่ยจริงๆต้องฝึกท่านี้เลย
ถูกต้อง
ทำไมถึงบอกว่านางงามต้องควรเรียนเต้นด้วย
ค่ะเป็นทักษะ
มันจะเกิดความเป็นธรรมชาติเวลาหมุนเวลาแบบสปอร์ตเวลาแบบมือไม้อะไรเงี้ยมันจะดูแบบไม่ลำบากอ่ะ
ชิง
ใช่
ดูไม่
ที่แบบหมุนปุ๊บแขนแบบ
จริงๆไม่แต่ว่า
ฮัลโหลพาดหน้าแต่ละคน
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเพราะว่า
มือมาอย่างเงี้ย
หนูเป็นคนที่ไม่เคยเรียนเต้นไม่เคยเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะแบบสเปซสปาทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเวลาเต้น opening เปิดอะไรไม่ได้เลย
ดังนั้น
ดังนั้น
ต้องฝึก
สอนเต้น
ถูกต้อง
สอนเต้นอ่ะ
จริงเดี๋ยวครูสอนเอาให้ได้เลยจริง
อ่ะ ไหนเมื่อสักครู่ยังไงคะ1นิ้ว2แขน การยิ้ม
ไม่เคยสอนนางงามแล้วเด้ง speed ขนาดนี้เลย
จริงค่ะอ่ะ1 2 3ยิ้มธรรมชาติไป ดูในกล้องเนี่ยก็อาจจะดูสวยตัวจริงก็ดูสวยอยู่แต่ยังไม่มากที่สุดเข้ากับการเป็นนางงามนะคะระดับเนี้ยก็โอเคแต่สำหรับครูปาเมื่อดูในทีวีแล้วเนี่ยอยากให้หนูเห็นร่องตรงนี้ค่ะ ช่อง อีกนิดนึงเข้าเข้าเข้าไม่ต้องเยอะมาก พอ อ่ะเกร็งไหมฝืนไหม นิดนึงถ้าฝึกนะนิดนึงพอ
เก่งค่ะนิดนึง
สวย
เดี๋ยวก่อนฉันเก่งตาม
ใช่เชื่อว่าทุกคนต้องทำตามว่าแอบแล้วแต่คนเราต้องวิเคราะห์นะคะว่าแต่ละคนบางคนต้องยิ้มเยอะมากมันถึงจะหน้าสวยมองกล้อง
ทำได้ ไป แล้วยังไง แล้วก็ค่อยเปล่งพลังยิ้มแล้วก็มองกล้องทันที
แล้วหันมองกล้อง
หายใจยาวๆลองอีกนิดนึง
อีกนิดนึง ลองพอ แค่นี้พอนะ ห้าม <gasps> เราหยุดโอเค
มันเหมือนไบโพล่าเกินเนอะ
หรือ เจ็บ แล้วอย่างนี้เลยอ่ะ
นางเหมือนไบโพล่าคือแบบ
ไปคนละ
เนี่ยเวลาหัวเราะเห็นปะ
อันนี้สวย
อันนี้สวยเพราะนาน
แล้วก็ไม่เครียดไม่บังคับตัวเองเกินเพราะมันเป็นธรรมชาติไงลูก
ใช่คอ อยู่เอ้ยเรียนรู้เร็วมากเลยอ่ะ
ดีไม่เขามีของแล้วไงแต่เราแค่เติมแล้วก็หาจุดที่ต้องพัฒนาต่อไป
ค่ะ ค่ะ
position การยืน
อย่างที่บอกไปยืนแบบไหนคะตลอดเวลา
เวียนหัวเลยอ่ะ
ทุกชุดตั้งแต่เปิดชุดว่ายน้ำชุดราตรีแบบนี้ ตลอดเวลาเลยซึ่งของเราบอกว่าใช้
แบบนี้ตลอดเวลา
นิ้วโป้งแตะ
ใช่เทคนิคครูตุ้ยครูปานะคะคือบอกก่อนว่า
ค่ะ
เราจะชอบเวเนกับฟิลิปปินส์
ค่ะ
แต่เราจะมา mix and match ให้เป็นไทยแลนด์
ถูกต้อง
เพราะว่าบางเขาต้องมองด้วยว่ากระดูกเขากับกระดูกเราไม่เหมือนกันเนาะแต่เราจะมองยังไงให้สวยและที่สำคัญคือเวลาเขย่งอย่าเขย่งเห็นส้นเท้าหน้า
ใช่ใช่ค่ะ อืม อืม
เขย่งเห็นแต่ส้นเท้าหลังเพราะเรากำลังโชว์ขาหลัง
ถูกต้องค่ะมันจะแตะแค่นิ้วโป้งและเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยจะเปิดดูง่ายๆเลยค่ะ
นะคะ ใช่ ใช่ และที่สำคัญนะอันนี้ซูมมาเลยนะคะ
ค่ะ
นางงามนิ้วเท้าต้องไม่หงิก
ห้ามเกร็งผ่อนคลาย
นี่หงิก นี่เก่งเลยค่ะ
ผ่อนคลายค่ะผ่อนคลายเพราะเราแตะแค่นิ้วโป้งทุกนิ้วมันจะไม่เกร็งค่ะ
ต้องเป็นแนวเขาเรียก ใช่ ใช่
ถ้าเราแตะหมดนิ้วทุกอย่างจะเกร็งแบบนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นหงิกอย่างเงี้ย
เห็นปะ แล้วเวลาคนมองนะคะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่านิ้วเราเกร็งเพราะฉะนั้นเราแค่แตะแค่นิ้วโป้งเฉยๆเนี่ยมันดูตรงมันทื่อเนาะคุณครู
ใช่ไม่ สะโพกมันต้องอีก
ทิ้งได้ แล้วตรงเนี้ย หุ่นหนูสวยอยู่แล้วหนูไม่จำเป็นต้องโพสก็ได้หรือว่าให้โพสไปที่ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
หรือจะเป็นเป็ดก็ได้
และค่อยๆชึบ
เป็นเป็ด เท หายไปไหนคะเนี่ย
ให้ดูว่าอย่างถ้ามาริมาโพส curve แบบนี้กับเมื่อสักครู่ครูปาทำ มาริมาแบบนี้
เธอไปจริง
ชื่อ
ท่านี้สบายมากใช่ไหม นั่นไง
แบบ
บอกแล้วว่าการโพสนางงามถ้าจะให้สวยจริงๆทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกเจ็บทุกส่วนแล้วก็ให้รู้สึกมันบิดมันแบบ
เจ็บทุกส่วน
แกนตรงนี้สำคัญที่สุด
นั่นแหละค่ะคือสวยแล้ว
อืม
นะลูกนะ
ถ้ารู้สึกสบายมันยังไม่สวยนะคะพอตามหลักโพสอันนี้ปุ๊บทิ้งสะโพกขาไหนคะ
ขวา
ถูกต้องค่อยๆชืบงอข้อศอกเล็กน้อย
สวย
หายไปหมดเลยเหมือนเริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น
set zero ได้ไม่เป็นไรจะได้ตามเนาะคน
ซิโร่
ได้ค่ะ
เรา และที่
เฮ้ย
สวยเลยจริง
สวยเลย สวยเลย
ยกสะโพกมาตกฝั่งตรงข้ามเลยปึ๊บ
ยกขึ้นอึ๊บ
เนี่ยชุดว่ายน้ำได้ เห็นป่ะครูปาคือแบบโกงตรงนี้ขึ้นมาก็สวยในแบบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ พอยกปุ๊บ คนตัวเล็กมักจะใช้อู้พี่พอแล้วคุณครูพอนี่อยู่ในคลาสพอแล้ว
สนใจต้องมาเรียน
ถูกต้องค่ะเราสอนแบบละเอียดมากจริงๆถ้าไม่เป๊ะเราไม่ปล่อยผ่านนะคะ
tie-in จริงจัง นะคะ เยี่ยมมาก
ให้ present หน้ากล้อง
ใช่
อะไรบ้างเมื่อกี้ที่สอน
ใช่
ความรู้สึกก็คือแบบว่าโอแม่เจ้า ดูนะคะก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าจะทำได้หรือเปล่า
นี่ self talk
มันไม่ได้มีแค่การแบบเดินอย่างเดียวอะมันต้องคิดว่าแบบว่าโอเคแขนเราจะแบบว่าจะกางหรือเปล่ามือเราจะแบบเก่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสุดยอด
ถูกต้อง
และนี่นะประกบขวาซ้ายช่วยกันดูสองตาสี่ตาที่ดู
ทำได้ ไป
หายใจ หนึ่ง สอง สามฟาดเลย
และ
เวลายิ้มนึกถึงอะไรดีกว่าเอางี้
ไม่สะกดจิตตัวเองเลยเพราะว่าเวลา แค่ยิ้มแล้วก็ แต่น่าจะตบท้ายด้วยแบบอะไรบางอย่างอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
ไม่ คือเมื่อกี้แอบสัมผัสได้เลยว่านางตื่นเต้น
อย่างนี้เลย
ตื่นเต้น
ขนาดแค่นี้นะ
ขนาดแค่เนี้ย
เต้น
ใช่ไหม
เพราะว่าหนูกำลังพอเดินมามันรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนที่ครูปาสอนมือจะต้องแบบ เก็บเข้าเพราะปกติหนูเป็นคนที่มือแบบออกใช่ไหมคะอันนี้ก็คือต้องเกร็งแขนมือก็นิ้วก็คืออยากเกร็งแต่แขนตรงนี้ต้องเกร็งมือคือต้องผ่อนแล้วก็เดินแบบโอเคเรายังเดินถูกอยู่หรือเปล่าไม่ได้เดินนะ
เก็บข้าว อ่า อ่า
พอมาถึงก็แบบ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอเคโอเคโอเคถึงนี้แล้วเอ้ย
จึ๊กจึ๊ก
เจ๊
แต่ มันสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ดีลูก
ใช่ค่ะ
วันนี้หนูอาจจะแบบต้องเริ่มใหม่แต่หนูดีมากกับชุดเขียวปีที่แล้วที่เจอกันครั้งแรกคนละเรื่อง
ใช่อาจจะยังแบบ
ใช
อุ้ยเอามาแบบ tie-in
่
ได้เดี๋ยวจะให้เห็นเลยว่าชุดเขียวนางเป็นยังไง
ขนาดใส่ชุดนี้มาเป็นแบบชุดสบายๆยังทำให้ดูแบบน่าค้นหา
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้เลยอะ
ชอบเนี่ยอยากให้อะไร
เนี่ย
เนี่ยคือมารีม่าคือทุกคนไม่รู้คือครูปาเคยเห็น
โอเค
ใช่
one two one two ไป ตาดาดา perfect สวย
และสะบัดผม
ไป เต็มตัวหันมา pose spot แล้วมองกล้องหนึ่งสองสามไปชับ สักหน่อยไหมแม่
ผมด้านข้างทำไงดี
เอ้ย
เนี่ย
เนี่ยมันหายไปไหน
ไม่เล่นสอนไปหมดแล้วในการที่ทำผมแต่โอ๊ยไม่ได้ไม่พูดละไม่พูดละไว้เดี๋ยวจะมาฝึกให้แบบว่า
ได้ค่ะ
มากกว่านี้เนาะ
โอเค
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องมาริมาด้วยจะไปประกวดที่ไหนมิสแกรนด์ไหนบอกได้ยัง
เอ๊ะ บอกได้แล้วค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะภาคอะไรนะภาค
ทางไหนดีโอ้
เหนือฮะภาคเหนือเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ ก่อน
อันดามันสู่เหนือ
เหนือ
เออไปเหนือเลยไปเหนือเลย
ชอบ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 
ใช่
ติดตามน้องด้วยแล้วกันค่ะไปภาคเหนือ
ใช่แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับทำคลิปมาให้ดีๆแล้วจริตครูตุ้ยครูปาในช่อง
ใช่แล้ว
YouTube แล้วก็แฟนเพจจริตครูตุ้ยครูปานะครับ
ใช่แล้วค่ะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย